ร่มธรรมธรรมะที่จะทำให้คุณร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลาเวลาเราจะเข้าไปโรงพยาบาลไปเช็คสุขภาพนะจ๊ะ เช็คประจำปีตามปกติก็ต,ตามเช็คเพราะสงสัยว่าอาจจะมีอะไรผิดปกติในร่างกายก็ตามหรือเช็คเพราะว่าเราได้ค้นพบด้วยตัวเองว่าเอ๊ะมันมีอะไรผิดปกติเป็นก้อนนั่นก้อนนี่อะไรเนี่ยอยู่ทางอกเบื้องขวาอะไรตรงนั้นเน่ก็ตามอย่าไปตกใจ ให้ทำใจเป็นปกติแม้ว่าจะไปหาหมอด้วยวิธีการใดดังกล่าวแล้วให้ทำตามหลักวิชาคือระลึกนึกถึงบุญที่ตัวได้กระทำเอาไว้นึกถึงบุญคือนึกถึงเรื่องราวที่เราได้ทำบุญมานึกถึงภาพที่เราได้กระทำบุญมาไม่ว่าจะเป็นบุญสงเคราะห์โลก หรือบุญที่ทํานุบารุงพระพุทธศาสนาจะเป็นบุญสร้างโรงเรียนโรงพยาบาลให้วิทยาทานให้อภัยาทานให้ธรรมทานทอดกระิ้นทอดประปาสร้างหอชั้นสร้างศาลา,าวัดหรืออะไรก็แล้วแต่แม้กระทั่งบุญสร้างวุตรูปให้นึกเป็นภาพเป็นเรื่องเป็นราวด้วยใจที่ ปกติคือเฉยๆอย่าไปกังวลอะไรแล้วอธิษฐานจิตให้เจอหมอดีหมอที่สามารถวินิจฉัยโรคได้ถูกต้องหมอที่มีความสามารถในการรักษาโรคได้ถ้าเราเป็นและให้เจอยาดียาที่จะรักษาอาการนั้นให้หายขาดได้ให้นึกอธิษฐานอย่างนี้ด้วยใจที่เป็นปกติ แล้วก็นึกถึงบทสวดมนต์ที่ตัวคล่องที่ตัวสวดเรื่อยๆถ้าจำอะไรไม่ได้ก็ให้สัมมาอรหังในใจเดี๋ยวในใจเราเนี่ยไปเรื่อยๆทำใจให้เป็นปกติแล้วก็ไปหาคุณหมอท่านเราจะเจอหมอดีจะเจอยาดีที่จะวินิจฉัยโรคที่จะทำการรักษาโรค ที่จะบำบัดอะไรทุกอย่างได้แล้วก็ถ้าเรานอนป่วยอยู่โรงพยาบาลในายามนั้นยอย่าไปคิดเรื่องธุรกิจการงานเป็นเวลาที่เราจะต้องอยู่กับเนื้อกับตัวของเราอย่าไปอย่าเอาใจไปอยู่กับครอบครัวนึกถึงลูกคนนั้นคนนี้ นึกถึงงานลูกนอก้องผู้ร่วมงานจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้หรืองานที่จะมีต่อไปในอนาคตไม่ต้องไปนึกถึงทําใจให้สงบนิห่งให้นึกถึงบุญอย่างเดียวโดยวิธีการดังกล่าวนั้นแหละเป็นเรื่องราวหรือเป็นภาพให้อยู่กับบุญเพราะตอนนั้นเราจําเป็นจะต้องอาศัยบุญเป็นหลัก พราะทุกโลกมีสมุดฐานมาจากวิบากกรรมทั้งสิ้นที่เป็นโลกอะไรกันแล้วแต่เนี่ยจะหมอค้นพบก็ดีหมอค้นไม่พบก็ดีจะรักษาหายก็ดีรักษาไม่หายก็ดีทุกโรคล้ลวนมีวิบากกรรมเป็นสมุดฐานทั้งสิ้นซึ่งจะเป็นรหัสจตากรรมที่อยู่ในกำเนิดธาตุธรรมเดิมของเราที่เล็ก เหมือน,มนเมล็ดโพมเมล็ดใสที่อยู่ที่กลางกายเราที่ตรงนั้นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยให้อยู่ในบูร์อยู่กับตัวเองถึงเวลาที่เราจะต้องวางทุกสิ่งวางทุกสิ่งเลยครอบครัวธุร,รกิจการงานภาร,รก,กิจอะไรก็แล้วแต่และทำใจให้เป็นกลางกลางนิ่งนิ่งห้ใจใสใสและผู้ที่จะไปเป็นเพื่อนก็ดี หรือจะไปเยี่ยมไข้ก็ดีเนี่ยต้องรู้หลักวิชาในการไปเยี่ยมไข่จะเอาเรื่องร้อนอกร้อนใจไปเล่าให้เอาเรื่องบุญกับเรื่องธรรมะไปพูดให้ฟังจะทำให้ผู้ไข้นั้นนะ่ะได้มีจิตใจที่บันเทิงในบุญบันเทิงในธรรม อย่างนี้หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายถ้าตายก็ไปดีตายก็ไปดีหนักก็เป็นเบาเบาก็จะหายตายก็ไปดีอันนี้เป็นหลักวิชาที่เราจะต้องศึกษากันเอาไว้ทีเดียวอีกประการหนึ่งการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่เป็นปกติธรรมดาของทุกๆคน โลกเนี่ยสังขารร่างกายเป็นลังแห่งโลกลว้วนแต่เปวิบากกรรมทั้งสิ้นไม่เว้นแม้แต่ปะสัมมะสัมุทธาจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อไปเรื่องธรรมดาเนี่เราก็ไม่ต้องไปหวัว่นไหวอะไรทํานิ่งๆถึงไม่จะสะดุง้งจะหวาดกลัวก็ไหนก็ทำเฉยๆถ้าทําเฉยๆแล้วเราก็บุญจะได้ช่องที่จะคอยดูแลเราอันนี้สําคัญนะจ๊ะ